สวัสดีครับผมสันเอสซีคุณนะครับแล้ววันนี้เราอยู่กับรายการบอกให้รู้ไว้ So You Know นะครับและวันนี้ครับจากที่เห็นข้างหลังเลยครับเราจะมาทดสอบ Next Generation Ford Everest นะครับมาดูกันว่า on road off road จะเป็นยังไง แล้วก็เทคโนโลยีที่ใส่ให้มาจะล้ำขนาดไหน เดี๋ยวไปดูกันครับ มาเราออกมาขับกันแล้วนะครับกับ Next Gen Ford Everest เดี๋ยวเราขับออกมาสักพักหนึ่งสิ่งที่รู้สึกได้ชัดเจนมากๆคือ ช่วงล่างที่นุ่มนวลมากขึ้นกว่าตัวเดิมอย่างเห็นได้ชัดชัดมากๆเบรกที่เป็น e-brake booster ก็ทำให้การเบรกมันนุ่มนวลแล้วก็มั่นใจมากยิ่งขึ้น ตอนนี้เรากำลังขับกันต่อๆกันก็เลยลอง Adaptive Cruise แล้วก็ Lane Keeping แล้วก็เรื่องช่วงล่างเนี่ยทำมาใหม่รู้สึกว่าด้วยความนุ่มนวลตอนแรกก็กลัวว่ามันจะย้วย แต่พอลองแล้วมันก็ไม่ได้ย้วยขนาดนั้น มันก็นุ่มย้วยกว่าตัวก่อนหน้านี้แหละ แต่ว่าเข้าโค้งก็ยังให้ความมั่นใจได้โอเคอยู่ ยังเป็นฟอร์ดอยู่ นี่โดดซะหน่อย โอ้โห ถ้าตัวเก่านี่ตากล้องโดดไปแล้วอะ <laughs> นี่มันเบรกให้มันเบรกให้
Every ก็คือโหมดถนนลื่นครับ รถจะเปลี่ยนเป็น 4 High อัตโนมัติครับ ปึ๊บรถจะเป็น 4 High ครับเรียบร้อย
เอาเข้าหน้าจอ
ได้ครับ อีกทีครับ
โอ้มีหลายโหมดกว่า Ranger อีก Ranger กดแล้วได้เลย โหกราฟิกสวยจัง
ไป 4 High ครับ กด Off Road Meter ได้ครับ
แต่หน้าจอนี้ทำให้สะดวกขึ้นเยอะเลย
ก็จะเป็นทางแคบนิดหน่อยครับ 4 High ไปได้ครับ โอเคล้อตรงครับ ซ้ายนิดนึงครับ เป็นอยู่แล้วแหละเราดูเอาเลย พี่รู้ว่าเราเป็นอยู่แล้ว นี่เราใช้คันเร่งไหม
ไม่ใช้เลยครับเดินเบาเลย แรงบิดมันดีจริง
อือหือโอ้
ลองหนึ่งใช่ไหม
ชิบฟึบ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนตรงนู้นครับ ข้างหลังไม่มีรถเดี๋ยวเลยไปหน่อย ก็ข้อยกเว้นครับต้องเกียร์ว่างเท่านั้นครับ ปึ๊บแล้วหมุนเป็นคนเป็นถนนลื่นครับ
ถนนลื่น ถนนลื่นปึ๊บ
โอเค โดยเข้าเกียร์ได้เลยครับเปลี่ยนได้เลยครับมันจะเปลี่ยน
เราก็เปลี่ยนให้เลยนะครับ
four high ให้เหมือนเดิมไปครับ
นี่เรียบร้อยโอ้สะดวกจัง
ใช่ครับไม่ต้องกด four high อีกรอบ
อ๋อ
ไปได้เลยครับ
โอเค ระบบขับสี่ฟอร์ดนี่ถือว่าเป็นรถที่แบบเปลี่ยนเร็วมากครับเวลาเข้า 4 High 4 Low อะไรอย่างเงี้ย
ง่ายด้วยครับ
ใช่มันกลายเป็นว่า
บางค่ายมันไม่ค่อยเข้า
ใช่
มันต้อง เดินหน้าขยับยึกยักยึกยักกว่าจะเข้าใช่
เออต้องยึกยักนิดนึง อันนี้คือ N ปั๊บเข้าได้เลย แล้วยิ่งแบบมีโหมดอย่างนี้สะดวกเลยอะ
เราแค่เปลี่ยนเป็นโค้ดล่องอย่างเดียวครับหมุนได้เลยครับ
แล้วก็ 4 High ไปเลย
ใช่ four high ได้เลยครับ ตอนลงของเดียวลงเบาๆพอครับ
ได้เลย
เดี๋ยวป้ายทะเบียนกระเด็นออกมา แค่นั้นเอง โอเคไปครับ
ไปครับ
ลงเบาๆพอครับกันป้ายทะเบียนบิน โอเคปล่อยเลยครับปล่อยเลย เพิ่มความเร็วได้เลยครับ
โอ้ โหไกลป้ายทะเบียนเหมือนกันนะเนี่ย
มุดเลยล่ะ ไปครับ อันนี้มันเราปิดได้ครับมันหนวกหูมันก็ตื้อตาตื้อตาเพราะเซ็นเซอร์มันจุ่มน้ำ
โอ้ก็ไม่ตื่นแล้วเนี่ย
ไม่ตื้นครับไม่ตื้นไปครับไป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  ดันสุดเลยครับดันขึ้นเลย ดันนะอย่ายกอย่ายกอย่ายก
กลัวไอ้บันไดข้าง
ใช่ ไม่โดนไม่โดนเราคำนวณไว้แล้ว
อ๋อโอเค
ออฟโรดไม่ควรยกไปต้องไปต่อครับไม่งั้นจมอยู่นั่นแหละ
เดี๋ยวโดนบันไดข้าง
ไปครับไม่ต้องเปลี่ยนหมดเลยครับไปนี่แหละ diff lock นี่แหละครับ
โอเคไปอย่างนี้เลยนะ โอเค
ถ้าเกิดขี้เกียจหมุนก็กดนี่ได้ครับ
โอเค
เราจะหมุนให้หมุนให้ก็ได้
มาหลังจากไปลองขับกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับกับ Next Gen Everest เป็นรถที่โอเคมากๆนะเดี๋ยวเราไปคุยกันเรื่องการขับอีกทีแล้วกันเดี๋ยวนี้เราจะมาพาทุกคนดูครับว่า Next Gen Everest มีรุ่นไหนบ้างแล้วก็เป็นยังไงบ้างเริ่มต้นที่รุ่นแรกเลยครับ รุ่นแรกครับรุ่นนี้รุ่นตัวถูกสุดนะเป็นตัว Trend นะครับ Trend คือตัวถูกสุดก็คันนี้จะได้ล้อขนาด 18 นิ้วมานะครับ ไฟหน้าเนี่ยก็จะไม่ใช่เป็นไฟหน้าแบบ Matrix LED นะก็จะเป็นไฟหน้าแบบ Multi Reflector ธรรมดาแต่ว่ายังมี LED Daylight ที่เป็น C clamp อยู่นะครับด้านข้างครับจะเขียนว่าเป็น Turbo ฮะเพราะว่าคันนี้เป็นเครื่อง 2.0 ลิตร Turbo นั่นเองเกียร์อัตโนมัติแบบ 6 สปีดนะครับอันนี้จะเป็นภายในครับของตัว Trend นั่นเอง ก็จริงๆ Everest ทำออกมาคล้ายกันมากเลยนะจริงๆเบาะหนังเป็นเบาะหนังเหมือนกันนะครับด้านหน้ามีที่เก็บของเหมือนกัน ตรงนี้นะครับ จอนะครับจาก 12.4 นิ้วจะกลายเป็น 10 นิ้ว ตัวเกียร์จาก e-shifter ครับจะกลายเป็นเกียร์แบบปกติ เพราะว่าคันนี้เป็น 6 speed นะครับเบรกมือไฟฟ้ายังมีมาให้ หน้าจอข้างหน้าครับก็ยังเป็น 8 นิ้ว ก็ถือว่าโอเคคันนี้ moonroof หายไปนั่นเอง มาดูข้างหลังกันดีกว่า
แม้แต่จะดูเรื่องของลมยางต่างๆ สามารถ
ข้างหลังเปิดตรงไหนนะนี่
ของเราได้ค่ะ
ข้างหลังตัว Trend ไม่ใช่ไฟฟ้านะครับ ก็เป็นการถือยกธรรมดา ตรงนี้เบาะแถว 3 ก็จากไฟฟ้าครับ ก็สามารถดึงพับได้แบบนี้ ก็เป็น manual เอานะ เพราะว่าเป็นตัวที่ถูกที่สุดนะครับ ราคา 1,300,000 กว่าบาท
สตาร์ทรถได้นะคะ
ก็มองหลังมีมาให้เนาะแต่ว่าไม่มี 360 องศานะครับ คันนี้ครับ คันต่อไปเป็นตัวสปอร์ตสีน้ำเงินสวยมากเลยนะ ด้านหน้าเนี่ยของตัวสปอร์ตไฟหน้านะครับ ก็จะเหมือนตัว Trend ที่เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector ธรรมดานะครับ กระจังหน้านะครับจะเป็นสีดำทั้งหมดเลย แล้วก็ที่เห็นคือมีกล้องมาให้แล้วแปลว่าคันนี้มีกล้อง 360 องศามาให้นะครับ ด้านหน้ามีเขียนสัญลักษณ์ Everest ครับ โดดเด่นมากๆ สีน้ำเงินนี่สวยจริงๆนะ ล้อครับ ล้อคันนี้จะเป็นล้อเหมือนตัว Titanium Plus ตัวท็อปเลยนะ เป็นล้อขนาด 20 นิ้ว แต่ว่าได้เป็นสีดำมา ในด้านข้างเขียนว่าเป็นสปอร์ตนะครับ คันนี้เป็นเครื่อง 2.0 ลิตรเทอร์โบเหมือนกับตัว Trend เลย คันนี้ราคานะครับ 1,464,000 บาท ก็แพงขึ้นมาอีกหน่อยนึง ได้ออปชันอะไรเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ หน้าจอเป็นหน้าจอ 12 นิ้วครับ เหมือนกับตัว Titanium Plus ตัวท็อปเลย หน้าจอตรงนี้เป็น 12 นิ้วครับ ก็เนี่ยสวยงามอย่างที่เห็นเลย โอ้หน้าจอสวยจริงๆครับ แล้วก็ส่วนเกียร์ครับ เกียร์คันนี้เนี่ยก็เป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 speed นะครับ เพราะว่าเป็นเครื่องเทอร์โบเดี่ยวนะครับ สวยงามเลย เบรกมือไฟฟ้ามีมาให้ครับ มีมาให้ทุกรุ่นเลย คันนี้เบาะเป็นเบาะหนังเหมือนกันครับ แล้วก็มีเขียนโลโก้ไว้ครับว่าสปอร์ต แอร์ด้านหลังมีมากมายเลย ด้านหลังมีกี่จุดเนี่ย1 2 3 4 4 จุด มีตรงกลางไหมนะ มาดูกัน มือจับสีดำครับ ตรงกลางไม่มีแต่มีข้างบนครับ ข้างบน 4 จุดก็น่าจะดี โอเคเลยล่ะ ที่ปรับแอร์ข้างหลังครับ มีมาให้ตรงนี้ มีรู USB Type A แล้วก็ Type C มาให้นะครับ เบาะนุ่มสบายดีมาก เดี๋ยวไว้เราต้องเอาไปลองขับกันวะคันนี้ครับ trim ข้างๆเป็นเหมือน brush อลูมิเนียมนะครับ ก็มีความเงาเงาหรูดี มือจับเป็นมือจับแบบใหม่นะครับ ก็แปลกตาดี ที่วางแก้วมีให้ครับ ปุ่มสตาร์ทอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เป็นสีดำสวยงาม Wireless Charge ก็มีมาให้ อันนี้ครับ Everest Sport กับราคา 1,464,000 นะ ชอบอ่ะ ชอบสีน้ำเงิน ความจริงอยากได้ตัว Titanium Plus ที่เป็นสีนี้นะ มันสวยจริงๆ คันสุดท้ายครับ คันนี้เลยครับ กับ Next Gen Everest ตัว Titanium Plus ตัวนี้เป็นตัวขับ 4 เลยนะครับ Titanium Plus คันนี้ครับ ได้ไฟหน้านะครับ แบบ Matrix LED สวยงามมากที่สามารถปรับหลอดปรับ beam ของไฟได้ กระจังหน้าครับ เป็นโครเมียมตัดกับสีดำด้านในนะครับ แล้วก็กล้องรอบคันก็มีมาให้เพราะเป็นตัวท็อปนะครับ สีคันนี้สีแดงสวยสดงดงามเหลือเกินนะ ล้อเป็นยังไง ล้อเป็นล้อ two-tone ครับ ขนาด 20 นิ้ว หน้ายางครับ 225 55 20 ครับ
สวัสดีค่ะปรบมือบ๊ายบาย
ข้างๆเขียนว่า Bi Turbo เพราะว่าคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตร Bi Turbo 210 แรงม้าแรงบิด 500 นิวตันเมตร มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติครับ แบบ 10 สปีด พร้อมกับ e-shifter นั่นเอง
สูงถึง 3,000
นี่ e-shifter เป็นอย่างนี้ ก็คือคันเดียวกับที่เราไปขับกันมานั่นแหละ หน้าจอเป็นหน้าจอ 12 นิ้วเหมือนกัน ตรงนี้
กำลังที่จะเตรียม station นะคะ
เท่มาก หน้าจอตรงกลางก็เป็น 12.4 นิ้วนะครับ Sync 4A ข้างหน้ามีที่เก็บของเหมือนกันครับ แล้วก็ที่เก็บของก็สามารถเปิดได้มีเขียน Everest นะครับ ด้านบนก็มี moonroof มาให้ Wireless Charging มีมาให้ครับ มี USB Type A แล้วก็ Type C อยู่ตรงนี้ เบรกมือไฟฟ้าทุกอย่างครบถ้วนเหมาะกับการที่เป็นรถตัวท็อปนะครับ คันนี้ราคา 1,854,000 บาท 1,854,000 บาท ก็คือตัวท็อปที่สุดแล้ว มาอุปกรณ์แบบครบๆเลยทีเดียว ฝาท้ายครับเป็นยังไง ตรงไหนฮึบ ฝาท้ายเป็นไฟฟ้านะครับ เบาะแถว3ก็เป็นเบาะแถว3แบบไฟฟ้าตามแบบฉบับของ Ford Everest เลยสามารถกดได้ปึ๊บปึ๊บ เพิ่มความสะดวกสบายให้มัน ใช้งานง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเอง อยากเปิดก็กดไปครับ เปิดขึ้นมาทั้งสองฝั่งเลย ตรงนี้ครับเราก็กดปิดได้เลย โอเค
นะครับสำหรับระบบนี้ก็คือเรียกว่า reverse brake assist ก็คือช่วยเพิ่มความปลอดภัยเวลาเราถอยหลัง ลองดูครับผม
ปล่อยเบรกไปเลยนะ
ปล่อยเบรกฮะพวงมาลัยเราจับเหมือนเราขับเองปกติแต่เราดันมองซ้ายมองขวาดันไม่เห็นวัตถุ3 วินาทีแล้วรถมันก็จะไหลเราก็ต้องรีบเหยียบเบรกสวนต่อเข้าไป นี่นะครับระบบ เข้าเกียร์ N ปล่อยพวงมาลัยนั่นแหละครับ
เข้าเกียร์ N ปึ๊บ
คำสั่งต่อมาก็จะมาปล่อยเบรกแล้วก็กดที่ตัว P ค้างไว้ฮะ
นี่
ตัวเดิมใช่ฮะปล่อยเบรกได้เลยฮะ
อ๋อ ก็คือเราต้องกดค้างไว้ตลอด
ถูกต้องถูกต้องฮะ
ระบบมันถึงจะทำงาน
ถูกต้องครับเราสามารถหยุดการทำงานชั่วขณะได้โดยการปล่อยนิ้ว
อ๋อ อ๋อ
หรือเราอยากจะชะลอความเร็วเราสามารถใช้แป้นเบรกได้
อ่า
พวงมาลัยใช้ไม่ได้คันเร่งใช้ไม่ได้
โอเค
เบรกใช้ได้ปล่อยนิ้วได้ถ้าเราอยากหยุดฮะ
อ่า
ใช่ครับถูกต้องเลยครับ
จึ๊บ
เนี่ยเสร็จสิ้นละเราปล่อยนิ้วได้เลยฮะเกียร์มันก็ไป P เองเลย
อ่า โอ้โห
เกียร์ก็ดันจากเดินหน้าขึ้นไปที่ P ให้ เดี๋ยวเราต้องรีบไปปะ
ใช่ เรากินน้ำอะไรเสร็จแล้ว
เรามีเวลาของเรา เรามีเวลาของเรา
มาก็ไปขับกันมาเรียบร้อยแล้วครับกับเจ้า Next Generation Ford Everest นะครับ ตัวที่เราไปขับนะครับเป็นตัว 2.0 ลิตร Bi Turbo 4x4 Titanium Plus ตัวท็อปที่สุดนะครับ ได้ลองทั้ง On Road Off Road ก็ต้องบอกว่าเป็นการ set up รถแบบใหม่ที่ต่างจากตัวเก่าแบบสิ้นเชิงเลยนะครับ ตัวเก่าเนี่ยจะได้ความแข็งกระด้างตึงตัง แต่ให้ความมั่นใจในการเข้าโค้งที่ดีมากๆ แต่คันนี้ครับเปลี่ยนไปครับได้ความนุ่มนวลมากยิ่งขึ้นเหมาะกับการนั่งทางไกลๆมากยิ่งขึ้น แต่ก็ด้วยความนุ่มอะครับมันก็จะมีความ เอนเอน body roll body lean ของตัวรถเพิ่มขึ้นมาจากตัวเก่า แต่ก็ไม่ได้ถึงจุดที่ว่า น่ากลัวหรือว่าไม่มั่นใจนะครับ ก็ยังเป็นรถที่ขับขี่ได้มั่นใจอีกคันหนึ่งเลย แล้วก็ช่วงล่างครับกับการไปออฟโรดก็ต้องบอกว่าช่วงล่างแบบนี้พอเราไปออฟโรดบนทางที่มันขรุขระนั่งสบายขึ้นกว่าเดิมแบบสุดๆไปเลย แล้วก็ระบบขับเคลื่อน4ล้อครับแบบใหม่ที่ไม่ได้เป็นขับขี่แบบ full time แล้วนะครับ เป็นแบบ part time สามารถเลือกได้จากปุ่มตรงกลางหรือว่าเปลี่ยน driving mode มันก็จะเลือกโหมดการขับขี่ two high four high four low ให้แบบอัตโนมัติเลย ก็ทำงานได้ดีมากๆครับ โอเคทางก็วันนี้ไม่ได้ยากมากมายอะไรเพราะฝนไม่ได้ตกก็เป็นทางแข็งๆธรรมดา แต่ก็โชว์ให้ดูครับว่าตัวรถเนี่ยมีความสามารถอะไรที่เราสามารถใช้งานมันไปได้บ้าง ถ้าขับออฟโรดแบบ light ๆแบบธรรมดาขึ้นเขาลงห้วยพา ครอบครัวไปเที่ยวแคมปิ้งอะไรเงี้ยเหลือเฟือสบายมากๆเลยนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์ของคันนี้ปรับปรุงมาใหม่จากตัวเก่า 2.0 Bi Turbo นะครับ ก็ให้การตอบสนองที่ดีขึ้น เกียร์ตัดได้ดีขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าการเดินเบาๆเนี่ยทำได้นุ่มนวลมากขึ้นเวลาเราขับออฟโรดนะครับ แล้วก็ออปชันต่างๆครับที่ Ford ให้มาถือว่าให้มาได้น่าสนใจมากๆ ทุกรุ่นนะครับ Ford ได้ Ford Pass มาทั้งหมดเลย ได้ระบบ Parking Brake ไฟฟ้ามาทุกรุ่น ฝาท้ายไฟฟ้ามีรุ่นสปอร์ตขึ้นไปนะครับ ก็ให้มาได้ดีมาก แล้วก็ Ford Pass เมื่อกี้เราลองเล่นกันก็เท่มากสามารถล็อกรถ unlock รถ สตาร์ทรถ เช็คน้ำมันเครื่อง เช็คระยะทางที่ขับได้จากในแอป Ford Pass เลยก็ดีมากๆ แล้วก็รวมถึงครับ การเก็บของด้านหลังที่ฝาท้ายเป็นไฟฟ้า แล้วก็ตัวเบาะพับก็จะเป็นไฟฟ้าเหมือนกัน ก็ทำให้การใช้งานรถคันนี้มันสะดวกมากยิ่งขึ้นนะเนาะโอเคแล้วนั่นคือทั้งหมดนะครับของการมาทริปก็ถือว่าน่าประทับใจมากๆ เดี๋ยวไว้เรามีโอกาสนะครับ เราจะเอาเจ้า Everest คันนี้มาทดสอบแบบเต็มๆแบบ SC Film Crew กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค แล้วนั่นคือทั้งหมดของคลิปในวันนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง SC Film Crew ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากพวกเรา SC Film Crew นะครับ ติดตามพวกเราได้นะครับใน IG และ Facebook นะครับ The SC Film Crew แล้วก็ของเพื่อนๆทุกคนเดี๋ยวจะลิงก์ลงไว้ให้ข้างล่างนั่นเองนะครับ โอเค เจอกันใหม่คลิปต่อไป เจอกันครับ